รักฟันวันละหนึ่งนาที บาย หมอโอ๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโอนะคะ จะมารีวิวนะเกี่ยวกับการปักสกรูนะคะ หลายคนเลยค่ะที่ในเคสนะอาจจะมีต้องมีความจำเป็นต้องปักสกรูก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ ในการปักสกรูเนี่ยมีขั้นตอนยังไง แต่อย่างแรกเลยหมอต้องบอกก่อนว่าปักสกรูเนี่ยจำเป็นต้องปักทุกเคสไหมต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าในบางเคสที่มีการเหมือนเหยินฟันฟันยื่นมากๆ หรือมีความผิดปกติเยอะหรือกรณีที่มีการสูญเสียฟันกรามไปบางตำแหน่งนะคะ คุณหมออาจจะวินิจฉัยว่าอาจต้องใช้การปักสกรูร่วมด้วยในการดึงฟัน ดังนั้นหลายคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะมันดูเหมือนเอ้ยต้องปักสกรูเนาะดูขั้นตอนจะเป็นยังไงและจะเจ็บไหมวันนี้หมอโอก็เลยเอาคลิปนะคะมาให้น้องๆดูเกี่ยวกับการปักสกรูนะคะซึ่งเป็นคลิปที่ทำจริงในคลินิกนะคะอันนี้หมอโอขออนุญาตคนไข้แล้วนะในการ ถ่ายทำในการนำคลิปมาให้ดูว่า ในการปักสกรูเนี่ยมีขั้นตอนทำยังไงบ้างและก็มีขั้นตอนไหนที่ มีโอกาสที่จะรู้สึกเจ็บได้บ้างนะคะสำหรับใครที่ต้องปักสกรูนะก็ติดตามชมในคลิปนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตอนปักสกรูนะคะสิ่งที่คุณหมอจะใช้นะก็คือจะมีการฉีดยาชานะคะก็จะมียาชาเนาะแล้วก็จะมีตัวสกรูเห็นไหมคะในซองนั้นเป็นสกรูเล็กๆที่คุณหมอเขาจะใช้ปักนะคะแล้วก็ที่ไขสกรูนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนแรกเลยนะก็คือเริ่มต้นเริ่มต้นเลยค่ะในการปักสกรูเนี่ยคุณหมอจะมีการฉีดยาชานะคะอันนี้ก็คือจะฉีดยาชาไปบริเวณที่เราจะปักสกรูนะก็แล้วแต่ว่าเราจะโดนจะได้ตำแหน่งปักสกรูตำแหน่งไหนนะซึ่งอันนี้คุณหมอจะเป็นผู้เลือกนะคะ นะคะอันนี้ก็คือกำลังเดินยายาชาส่วนใหญ่ยาชาก็จะใส่แค่นิดเดียวนะคะซึ่งสำหรับหมอนะตอนที่หมอโดนปักสกรูด้วยตัวเองคือเหมือนโดนเหมือนถูกถูกปักนะ หมอว่าขั้นตอนที่เจ็บสุดก็คือฉีดยาชา นะคะซึ่งเวลาคุณหมอฉีดก็จะค่อยๆเดินยาช้าๆนะ มันก็จะรู้สึกเจ็บนิดหน่อยนะอันนี้หมอก็เดินยาช้าๆไป อ่านี่ต่อไปจะเป็นส่วนก่อนตอนที่กำลังจะเอาสกรูเข้าไปนะคะนี่เห็นยาวๆเงินๆนี่ก็คือเป็นเขาเรียกเหมือนตัว handle สกรูอะค่ะเขาก็จะจับแต่สกรูจะเป็นตัวเล็กๆข้างในนะเห็นใกล้ๆเหงือกไหมคะอ่านั่นน่ะจะเป็นเกลียวๆนั่นนะคะสกรูจะตัวเล็กมากนะคะอ่านี่หมอให้ดูชัดๆสกรูจะตัวเล็กๆเมื่อเราใส่ยาชาแล้วนะคะว่าเทสแล้วชาแล้วค่ะหลังจากนั้นคุณหมอก็จะค่อยๆ หมุนสกรูช้าๆนะต้องบอกก่อนว่าจะหมุนช้าๆจะมีแรงกดนิดนึงตอนที่ทำนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่รู้ก็คือ ตอนเนี้ย ตอนขณะที่กำลังทำอะค่ะส่วนใหญ่คนไข้จะไม่รู้สึกเหมือนไม่รู้สึกเจ็บนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะชาแล้ว แต่ว่าเวลาคุณหมอเขาใส่ยาชาจะใส่ไม่เยอะเพื่อป้องกันว่ากรณีที่สกรูไปโดนรากอาจจะมีอาการเสียวคนไข้จะได้แจ้งได้เนาะ อันนี้หมอก็จะค่อยๆไขสกรูเข้าไปนะคะเห็นไหมสกรูจะค่อยๆจมเข้าไปในในเหงือกเรานะคะ นะดูดูไปนะ เนี่ยค่ะหมอก็จะออกแรงกดแล้วก็ อัดเหมือนเหมือนหมุนไขสกรูเข้าไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ตอนนี้เห็นไหมคะว่าเกลียวๆจะค่อยๆหายเข้าไปในกระดูกเรา นะ อ่า ตอนนี้เห็นไหม เข้าไปหมดแล้วนะ หลังจาก หลังจากที่เกลียวเข้าไปเหมือนจน จนสุดเกลียวอะค่ะ หมอก็จะเอาไอ้เจ้าไอ้ตัว ตัวจับสกรูออกมาค่ะ
ฝากติดตามหมอโอได้ที่ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube รักฟันวันละหนึ่งนาที by หมอโอ๋ค่ะ และอย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ